สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะ เข้าใหม่เป็นคันนี้เลย Isuzu D-Max สี่ ประตูติด Carry Boy มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทะเบียนรถ หนึ่งกไก่ฮนกฮูกหนึ่งเก้าเก้าสอง นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถผ่อนเบาๆ ราคาไม่สูงนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมหมดเลย เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้นะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับตัวรถคันนี้มาพร้อมไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้น มีโลโก้ Isuzu นะคะอยู่ตรงกลางเงาๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กันชนด้านหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับตัวสีนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้เลย ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นสีหายากนานๆทีจะเข้ามาและที่สำคัญบอดี้โครงสร้างเขาสวยเดิมจริงๆมาพร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ ที่จะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันสิบแปด แล้วก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลย โครงสร้างตัวรถคันนี้ ยังเก็บรายละเอียดไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้รับรองว่าสวยกริบกว่านี้แน่นอน มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ ที่ติดมาให้จากเจ้าของคนเดิมด้วยเลย นี่ กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะกระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถที่ได้เข้ามานะคะ เป็นรถมือเดียวโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนอ่ะเรามาดูตัวยางนะคะ เส้นที่สองและแม็กเส้นที่สองกันเลยนะคะ ก็เป็นยาง Bridgestone นะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตนะคะหกรูนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะยางดอกยางก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะสำหรับตัวรถคันนี้นะชมนะคะ
พามาคะ
ด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะ ไฟท้ายของคันนี้มาพร้อมไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะคะ มีโลโก้ Isuzu D-Max กันชนด้านหลังนะคะ ที่เหยียบขึ้นบันไดก็ติดตั้งมาให้พร้อมเลยบอดี้โครงสร้างนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องด้านหลังนะคะ ที่จับด้านหลังจะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เช่นเดียวกันสำหรับรถคันนี้ติด Carry Boy มาให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ มี Carry Boy แล้วก็โครงสร้างบอดี้ของคันนี้สวยเดิมแน่นอน ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ยังเก็บรายละเอียดนะคะ ไม่ ยังไม่เสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บนะคะรายละเอียดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าใหม่กิฟกว่านี้แน่นอนนะคะ นี่เลยด้านหลังตัวรถนะคะ มีโลโก้ตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ แล้วก็ วี จี เอส ด้วย โครงสร้างสวยเดิมสีเสมอกันแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามาดูตัวยางเส้นที่สามนะคะ เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็มาพร้อมแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ เป็นรถปี สิบสาม ก็จริง แต่ว่าแม็กสวยเดิมมากๆเลย แล้วก็มีโลโก้ของตัว Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ ใครที่หารถสวยๆ สเปคนี้อยู่ผ่อนเบาๆ แนะนำนะคะ ตัวรถที่เป็นคันนี้นะ นี่ ยางเส้นที่สี่ เส้นสุดท้ายและแม็กเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ หัวน็อตหกรูพร้อมกับตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ปีสิบแปดทั้งสี่เส้นหน้ายางนะคะ ของตัวยางคันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะ นี่เลย เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะไปชมภายในกันลูกค้ามาชมภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ภายในของคันนี้บอกเลยว่าภายในคือใหม่จริง ภายในเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัวฝั่งประตูรถนะคะ คันนี้มีตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวกระจกคันนี้เป็นกระจกอาปรับมือแต่ว่าเป็นในส่วนของปรับเลนกระจกเป็นออโต้คันนี้นะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจพวงมาลัยจะไม่มีออปชันใดๆนะคะ ใครที่ชอบพวงมาลัยโล้นๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลย มาพร้อมตัวรถนะคะที่ได้หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะคะ จากเจ้าของคนเดิม คันนี้เป็นแอร์หมุนเกียร์ธรรมดา ภายในมาพร้อมเบาะที่จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลย เพดานด้านบนนะคะ ของตัวรถอาจจะมีร่องรอยของตัวยันนะ ถ้าเกิดว่าเก็บรายละเอียดให้นะคะ อาจจะเก็บได้แต่ว่าอาจจะไม่หมดนะ อยู่ที่ลูกค้านะคะ รับได้ก็แนะนำคันนี้นะ อ่าคันนี้นะคะมาพร้อมตัวรถนะคะที่มีกล้องนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือกล้องด้านหน้าที่เอาไว้ช่วยในการขับขี่แล้วก็อัดวิดีโอไว้ให้ด้วยนะคะ ในการขับขี่ก็จะได้ปลอดภัยด้วยอ่ะด้านหลังตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะคะ มีที่เกี่ยวของมาให้นะคะ เป็นที่เกี่ยวของเก็บสัมภาระคือว่าเอาไว้ไปตลาดนัดก็ได้เช่นเดียวกันนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดง ภายในคือใหม่มาก ตัวเบาะไม่ช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกัน ไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะพาลูกค้านะคะมาชมในส่วนตัวเครื่องคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว Z นั่นเองมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์คันนี้ที่เป็น Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ วี จี เอส Turbo นะ นี่ฝาครอบเครื่องคือใหม่มากเลยนะคะ ไม่มีชำรุดแตกบุบบิดเบี้ยวบิดเบือน โครงสร้างเรามาดูตัวโครงสร้างกันบ้าง หัวน็อตของตัวเครื่องนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวเครื่องคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆเลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ นี่ บอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงของคันนี้ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงรถก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆ สีของตัวรถก็เสมอกันนะคะ กับตัวรถแล้วก็ฝากระโปรงด้วย โครงสร้างนะคะที่ได้เข้ามาคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถยังเก็บรายละเอียดไม่เต็มที่นะ ก็คือยังเก็บไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ที่แก้มไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลย โครงสร้าง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอด ตัวซีลของตัวยางก็ยังอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ด้านขวาด้านซ้ายนะคะ อยู่ครบเหมือนกันนะคะ พร้อมกับหัวน็อตนะคะ ที่ไม่มีรอยไขรอยถอด เลขเทรดตัวรถนะคะ ก็ตรวจเช็คได้ ตรวจสอบได้ บอกเลยว่าตัวรถอยู่ครบแบบนี้เลย มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นอยู่แบบนี้นะคะ เลขเทรดตรงกันกับตัวสำเนานะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างบอดี้ของคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิม บอดี้เดิม เครื่องเดิม เครื่องดีด้วย เครื่อง สองจุดห้า ใครที่หาอยู่นะคะ ก็แนะนำนะคะ สเปคนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ แต่ก็เข้ามาให้กับลูกค้าได้แล้วด้วยนะคะสำหรับตัว Isuzu คันนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ สี่ ประตูคันนี้นะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ สองจุดห้า ตัว Z นะคะ คันนี้นะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้เอิญด้วย เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันอื่นๆให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ